เอาล่ะทุกคนกลับสวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูเกม NFT และเกม Play to Earn นะครับใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวและให้บริการอย่างเป็นทางการครับ และตอนนี้ก็สามารถลิฟต์เหรียญโทเค็นได้แล้วนะครับ และอย่างที่บอกครับผมเกมเนี่ยเป็นเกมแนวไหนนะครับ เกมเนี่ยเป็นเกมแนว แข่งขันโดยใช้รถและก็ผู้เล่นนะครับ เพื่อที่เอารถของเราเนี่ยติดอาวุธนะครับ และเราสามารถนะครับเลือกรถต่างๆ ที่มีหลากหลายสีมากที่เราสามารถหาได้จากในเกมนะครับ ก็จะมีระยะเวลาให้กับเราด้วย และก็เป็นรถที่ใช้แบบถาวรด้วยเหมือนกันครับ เราสามารถหารถพวกนี้ได้จากในเกมนะครับ และก็ต้องบอกเลยว่าสายฟรีนี่เล่นได้แน่นอน และวิธีหาเหรียญเนี่ยหาอย่างไรสำหรับสายฟรีครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเติมสายฟรีนะครับ สามารถเล่นเกมนี้ได้ทั้งหมดครับ และสายเติมเนี่ยบอกเลยนะครับ สิทธิประโยชน์อะไรต่างๆ ที่เราจะได้เนี่ย ผมจะบอกทั้งหมดในคลิปนี้คลิปเดียวครับ และเกมนี้นะครับก็จะมีตัวละครให้กับเราเล่นด้วยครับ โดย driver เนี่ยก็จะเป็นผู้ขับขี่รถนะครับ เพื่อที่จะเอาเข้าไปแข่งขัน เราสามารถหาได้จากนะครับในตัวเกมด้วยเขาก็จะมีแจกฟรีแล้วก็ให้เราซื้อด้วยเหมือนกันครับผม ในตัวเกมนี่มีหลากหลายมากนะครับให้กับเราเล่นนะเราต้องมีกระเป๋า wallet นะครับที่เป็น MetaMask และใช้ Chain Polygon นั่นเองครับ เอาล่ะ เรื่องราวทั้งหมดนะครับ เกมนี้หาเหรียญยังไงใช้วิธียังไงในการเล่นครับผม ผมจะบอกทุกอย่างในคลิปนี้ครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม รับเติมเกมในราคาที่ถูกครับ กับร้าน ACK Game Top Up นั่นเองครับ เป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับ มีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับ สะดวกปลอดภัยเติมไว 100%ครับ กับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอน อย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับ และอย่าลืมเช็คเครดิตเพจครับที่ลิงก์ใต้คลิปเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆเติมแล้วอย่าลืมให้เครดิตช่อง BL Gamer ด้วยครับ เพื่อนๆอาจจะได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเอง และก่อนนะครับที่เราจะเข้าไปดูในตัวเกมเนี่ยอย่างนี้ครับผมจะพาเพื่อนไปดูหน้าเว็บไซต์กันก่อนครับว่า เราเนี่ยจะต้องไปเท้าความและปูพื้นฐานก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นเอาล่ะ เราจะเล่นอย่างไรนะครับ ผมจะขอพูด 2 ฝั่งนะครับ ฝั่งสายฟรีแล้วก็สายเติมครับ มีอะไรให้กับเราเล่นบ้าง เริ่มแรกนะครับ ทุกคนเนี่ยเข้ามาในเว็บไซต์นะครับ และก็ทำการล็อกอินนะ อันดับแรกครับให้เพื่อนๆทำการล็อกอินแบบนี้นะครับ เราสามารถเล่นในมือถือและก็ PC ได้นะครับ อย่าลืมครับ เราสามารถเล่นได้ทั้งมือถือและ PC ใครที่ยังดาวน์โหลดไม่เป็นนะครับ ผมจะเอาลิงก์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ไปดาวน์โหลดสำหรับเกมนี้นะทุกคน เอาล่ะครับ เริ่มแรกนะสิ่งสำคัญที่สุดครับ ให้เราเนี่ยทำการกดล็อกอินตรงนี้ครับ และจากนั้นนะครับให้เราล็อกอินณปัจจุบันเนี่ยผมลองล็อกอินด้วย Google ผมลองล็อกอินด้วย Google นะครับ ซึ่ง Google เนี่ยมีปัญหาอยู่นะครับ มันล็อกอินค่อนข้างยากนะทุกคน ผมแนะนำอย่างนี้ว่า เขาน่าจะยังไม่ให้ล็อกอินด้วย Google นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยเขาให้ล็อกอินด้วย Facebook Facebook นะครับทุกคน จากนั้นนะครับพอเชื่อมโยงจาก Facebook เสร็จปุ๊บให้เราดำเนินการครับ พอเราดำเนินการเนี่ยมันจะเชื่อมกันระหว่าง Facebook เรานะครับ และก็ตัวเกมครับ มันก็จะกลายเป็น Account ของเราเลย จากนั้นนะครับ พอเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรานะครับ อย่าลืมไป Connect Wallet ครับ ตรงนี้นะครับทุกคน เอาเมาส์เนี่ยมาจิ้มตรง Connect Wallet เราจะทำในมือถือก็ได้นะครับ ให้จิ้มตรงนี้ และจากนั้นครับให้ติ๊กที่ MetaMask ผมแนะนำว่าต้องเป็น MetaMask ครับ ผมจะพาไป add เหรียญนะครับ ที่เราขอลายเซ็นเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆเนี่ยให้เข้าไปที่ MetaMask ตัวเองก่อนนะครับ จากนั้นนะให้เราเลือกปรับ chain นะครับเป็น chain Polygon เกมนี้เนี่ยจะฝังอยู่ใน chain Polygon นะครับ Mainnet นะ ให้เราทำอย่างนี้ครับ จากนั้นให้เราทำการ add เหรียญนะครับ RSS นะครับ นี่คือชื่อโทเค็นนะครับของตัวเหรียญนะ เอายังไงครับให้เราเนี่ยกดคำว่า import token ครับขึ้นมา จากนั้นนะทุกคนให้เรากดวางครับ เอาล่ะ add token ตรงนี้เนี่ยผมจะเอาไว้ลิงก์ใต้คลิปนะทุกคน ใครไม่เห็นนะครับ ให้เลื่อนลงไปที่รายละเอียดใต้คลิปครับ มันจะมี account มันจะมี add token อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น text นะทุกคน เราเอามาวางครับ มันจะกลายเป็นเหรียญ RSS นะครับ นี่คือการ add token ของเกมนี้ครับ เรียบร้อยนะทุกคน วิธีการ earn เนี่ย ผมจะขอพูดสายฟรีก่อนละกันครับ ให้เพื่อน เพื่อนเนี่ยเข้าใจกันง่ายๆนะครับ ทุกคน สายฟรีจะสามารถหาเหรียญได้ก็คือให้เราทำ quest ประจำวันครับ เอาล่ะผมจะแปลไทยให้เพื่อนๆดูนะ quest ประจำวันนะครับ ที่เราจะได้รับเหรียญโทเค็นก็คือให้เราใช้ จำนวนเงิน silver นะครับ หรือเหรียญเงิน silver ในเกมซื้อของในร้านค้า 10,000 ครับ หาง่ายอยู่แล้ว ไม่ยากครับบอกเลยหาง่ายมาก แล้วก็ drift 1 กิโลเมตรครับ อย่าลืมครับในเกมเนี่ยมันมีโหมด drift อยู่ให้เราไป drift 1 กิโลเมตรครับต่อวัน 2 ครับเข้าร่วมนะครับการแข่งขัน 1 รายการครับ และทำการซื้อหรือจ่ายใช้จ่ายทองทองเราหาได้จากในเกมอยู่แล้วครับ และเล่น 10 การแข่งขันนะครับ ระดับพรีเมียร์ลีกระดับพรีเมียมครับ ผมจะพาเพื่อนไปเล่นอยู่แล้วครับ เล่นง่ายๆ อันนี้ก็คือสายฟรีก็เล่นได้ สายเติมก็เล่นได้ครับ โอเคนะครับผม เอาละเราทำ quest เสร็จนะครับผม นี่นะ quest ข้างล่างเนี่ยพอเราทำเสร็จทั้งหมดเนี่ย มันจะมีเหรียญแบบนี้ครับให้เราขึ้นมาครับ เห็นไหมนี่คือเราเก็บสะสมนะครับ เราเก็บสะสมจาก quest นี่คือโทเค็นนะครับ ตัว R เนี่ย เห็นไหมสัญลักษณ์แบบนี้เนี่ย นี่คือเหรียญ RSS นะครับที่เราได้จากการทำ quest ประจำวัน และถ้าใครจะเป็นสายเติมครับ ให้เราเนี่ยไปทำการซื้อ NFT ครับ แบบหายากตรงนี้ ก็จะปลดฟังก์ชันนี้ครับ ก็จะได้เพิ่มอีกนะครับ 500 ก็จะกลายเป็นนะครับ เราก็จะเห็นนะ ถ้าเป็นสายมี NFT นะครับ ก็จะได้เพิ่มมาอีก 1,500 นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ 500 อันนี้ 1,500 ใช่ปะก็จะได้นะครับ ถ้าใครซื้อแบบมหากาพย์นะครับ ก็จะได้ 1,000 แล้วก็ 2,000 เป็น 3,000 นะครับ โอ้โห ก็จะได้เหรียญเยอะเห็นไหมสายเติมกับสายฟรีนะครับ สิ่งที่ต่างกันอยู่แล้วนะ ทุกคนต้องเข้าใจตรงนี้นะครับผม โอเค จากนั้นครับ เราเข้าไปดูในฟังก์ชันของ Shop นะครับ Shop เนี่ยจะเป็นในการซื้อตั๋วนะครับ เพื่อที่จะไปแข่งที่จะเป็นระดับพรีเมียมครับ อันนี้คือการแข่งแบบระดับพรีเมียม ถามว่าเอ๊ะถ้าเราเสียตังค์เนี่ยที่เราจะเสียก็คือเหรียญ USDC นะทุกคน 5 ดอลลาร์นะ ตรงนี้ 5 ดอลลาร์ได้ 50 ตั๋ว เอ้ยถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องลงทุนซื้อตั๋วอ่ะอย่างนี้ครับให้เราเข้าไปที่ Leaderboard นะครับ ตรงนี้นะ สายฟรีก็ทำได้ครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อตั๋วก็ได้ เพราะเราก็สามารถล่าตั๋วได้ในเกมอยู่แล้วนะครับ ในเกมเนี่ยเขาจะแจกตั๋วฟรีให้กับเราได้ให้เราเล่นไปสักพักหนึ่งเขาก็จะแจกตั๋วให้กับเราอีกเรื่อยๆครับผมไม่ต้องห่วง เอาล่ะ ตรงนี้เลยครับที่เขาจะให้เราเนี่ยเสียเงินที่จะไปซื้อตั๋วและก็ไปแข่งในเกมนะครับ มันคือระบบ ออกแบบมาเพื่อคนที่เติมเงินนะครับโอเคนะทุกคน คนที่เติมเงินซื้อตั๋วแลกไปแข่งนะครับ เขาจะเก็บคะแนน premium point ตรงนี้ครับในโหมดพรีเมียมในเกมนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดู เขาจะเก็บตรงนี้เนี่ยมาแข่งกันใน leaderboard ตรงนี้ครับพอแข่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นรางวัล pool รางวัล pool ตรงนี้เนี่ยคือคนที่ซื้อตั๋วนะครับ โดยใช้เหรียญ USDC ครับทั้งหมดเลย และเขาก็จะแบ่งเป็น pool นะครับ pool ที่1เนี่ยก็คือ pool ที่จะแจกจ่ายให้กับอันดับต่างๆ เห็นไหม reward ตรงนี้ครับผมแล้วก็แจกรีคือจะได้ 2 รางวัลนะครับ จะได้ reward ตรงนี้ด้วย แล้วก็จะได้ ranking reward ด้วยเหมือนกันครับ จะได้ทั้ง 2 รางวัลนะครับ อย่าลืมนะ จะได้ทั้ง 2 รางวัลนะครับ แต่นะครับ ranking reward เนี่ยเขาจะให้แค่อันดับ 10 ในตารางซีซั่นนะครับซีซั่น1มีอยู่ 6 วันครับซีซั่น1มีอยู่ 6 วันนะครับ ตอนนี้เริ่มไปแล้ว 1 วันนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 นะครับทุกคน ผมต้องขอโทษจริงๆที่ผมทำคลิปช้านะครับ และนะครับรางวัลตรงนี้เนี่ยได้กันยาวเหยียดเลยครับ1 ดอลลาร์ก็มีครับนี่เห็นไหมอันดับถึงแบบโอ้โหเกิน100ก็ได้เหรียญนะครับ เอาล่ะทีนี้เราไปดูในเกมครับจากที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมปูพื้นฐานให้เพื่อนแล้ว เราไปดูกันครับสิ่งที่สิทธิประโยชน์ต่างๆ ที่เราจะได้นะครับ อันดับแรกครับเขาจะให้เราทำการแข่งขันก่อนนะครับ แข่งขันด้วยโหมดเยอะมากครับโหมดเยอะมากโหมดแรกครับ อันนี้คือการโหมดแข่งแบบปกติครับก็คือไม่ได้แข่งกับผู้เล่นนะโหมดนี้คือไม่ได้แข่งกับผู้เล่นนะครับ แข่งกับบอทนะครับบอทตัวเกมเฉยๆเพื่อที่จะล่าเหรียญตรงนี้ครับ แต่บอทเกมนี้คือเก่งเก่งมากครับผม <laughs> ให้เราอย่างเช่นนะครับ ให้เราเดิมพันสมมุติว่าด่านนี้นะครับเขาเนี่ยจะให้เราเก็บตัว V อย่างนี้ครับ ก็คือคะแนนนะครับ ที่เราแข่งได้อันดับต่างๆ ในแต่ละ map นะครับ คือเราสามารถดูรางวัลได้นะอ่ะรางวัลเขาจะให้ 1-3 นะครับ ก็จะกลายเป็นเหรียญเงิน แล้วก็ให้ตราตรงนี้ด้วยนะครับ เก็บคะแนนสะสม พอเราได้คะแนนสะสมเนี่ยเขาจะให้กล่องแล้วก็ฟาร์มของเพื่อไปอัพรถนั่นเองครับ โอเคนะ โหมดนี้ก็คือโหมดแข่งขันเพื่อล่าทรัพยากรต่างๆ เพื่อที่จะไปอัพเกรดรถแข่งของเราครับ รถแข่งนะครับ ให้เราโหมดตรงนี้ครับ กดเข้ามาครับ รถแข่งของเราเนี่ยเขาจะปลดล็อกให้เราฟรีเรื่อยๆอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงนะครับและเราสามารถปรับแต่งรถแข่งของเราได้ครับอ่ะโหมดแรกครับปรับแต่งอะไรนี่คือสติกเกอร์นะครับเห็นไหม เป็นป้ายทะเบียนนะป้ายทะเบียนนะครับแล้วแต่ว่าเราอยากใส่อะไรนะครับอันนี้คือป้ายทะเบียนอันที่2ครับคือการเสริมแกร่งนะครับให้กับตัวรถของเราครับนี่เห็นไหม มีแบบ มีแบบ จุดที่จุดระเบิดด้วย <laughs> เยอะแยะจัดนะครับอันนี้ก็เป็นผ้าเทปนะตัวนี้เนี่ยปรับอะไรนี่คือใส่สติกเกอร์นะครับให้กับรถเราเฉยๆนี่เห็นไหมแต่งสีโอ้เท่จัดเห็นไหมเราย้ายได้ด้วยนะครับย้ายได้ด้วยนี่ และตัวนี้ครับอันนี้คือใส่ธงนะครับเราอยากจะเอาธงใส่รถนะนี่เห็นไหม ไว้รู้ว่านี่แม่งของเรานะเว้ยอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ทาสีนะครับให้เราเลือกสีได้ว่าสีไหนนะถ้าเป็นรถแบบถาวรนะครับจะมีการเติมน้ำมันเห็นไหม เราต้องหาของน้ำมันด้วยนะครับมาเติมด้วยนะน้ำมันที่เราจะเติมเนี่ยก็ต้องเป็นระดับเดียวกันด้วยนะครับ คนขับนะครับคนขับก็เหมือนกันครับเราสามารถได้จากในเกมเหมือนกัน ถ้าใครมีตังก็สามารถซื้อได้นะครับซื้อได้นะทุกคนซื้อได้ในร้านค้านะเดี๋ยวผมจะบอกนะครับซื้อที่ไหน โอเคต่อมาครับนี่คือสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์เนี่ยให้เราเก็บสะสมนะครับจากการแข่งขันของเราเนี่ยในการเปิดกล่องเราก็จะได้สติกเกอร์พวกนี้นะครับพอเราเก็บครบเนี่ยเราก็จะได้ quest เห็นไหมได้ 5,000 ทองได้ 5,000 เงินนะครับไม่มีอะไรมากนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากสิ่งที่สำคัญครับก็คือ Season Pass ครับ Season Pass เนี่ยถ้าสายฟรีนะครับได้ข้างล่างอยู่แล้วเห็นไหมเห็นตัวไก่ไหมเห็นรถไหมอันนี้ก็คือ Season Pass ครับเขาแจกตั๋วด้วยนะแจกตั๋วพรีเมียมด้วยนะครับอันนี้คือลงแข่งขันเพื่อไปชิง Leaderboard นะครับล่าเหรียญ USDC ด้วยเหมือนกันครับก็คือเราสามารถหาเงินได้2ช่องทางนะครับช่องทางแรกก็คือเหรียญ RRS นะครับแล้วก็2ก็คือใช้ตั๋วเนี่ยลงเพื่อรุ้นรับเหรียญ USDC เข้ากระเป๋า MetaMask ของเราครับโอเคทุกคนรู้แล้วนะครับว่าเราจะไปหาเหรียญยังไงทีนี้นะครับผมจะเข้าไปแข่งให้เพื่อนดูครับ อ่ะโหมดต่างๆนะครับโหมดนี้ผมพูดแล้วโหมดที่2นะครับก็คืออีเวนต์ในการแข่งขันนะครับอีเวนต์ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คือล่าของล่าป้ายทะเบียนแล้วก็ leaderboard ต่างๆนะครับตรงนี้จะเป็นรางวัลนะครับก็คือให้เราลงครั้งละ 3,000 silver นะครับเราก็จะได้ของเยอะแยะมากมายครับทุกคนเนี่ยต้องลงอยู่แล้วถ้าจะเล่นจริงๆนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็คือการแข่งขันเพื่อลุ้นรับนะครับในส่วนของ ในส่วนของการ์ดนะครับเพื่อเอาไปเก็บสะสมเพื่อทำภารกิจนะตรงนี้เนี่ยสำคัญครับ1วันเราต้องมาเข้านะครับเขาจะให้ตั๋วเราฟรีครับ3ตั๋วนะครับตั๋วเนี่ยเป็นตั๋วแบบนี้ครับเอาไว้ใช้แข่งขันนะครับ เพื่อล่า premium point นะทุกคนนี่แหละเขาจะแจกให้เรานะครับเราต้องมาแข่งด้วยนะทุกคนนะทีนี้นะครับผมจะสรุปให้เพื่อนฟังนะ1ก็คือเราเนี่ยต้องไปทำ quest ประจำวันให้ครบถ้าเราอยากจะได้เหรียญ RRS นะครับ2ถ้าเราอยากจะได้ส่วนของเหรียญ USDC เพื่อติด Leaderboard นะครับเราต้องมาแข่งตรงนี้ครับ Premium Race นะครับตรงนี้ก็คือการแข่งขันแบบ Premium ครับเขาก็จะเปิดให้กับเรานะครับตอนนี้มีอยู่3โหมดให้กับเรานะแต่2โหมดนี้ต้องรอเวลานะเห็นไหม49 นาที1ชั่วโมงนะครับตอนนี้คือเปิดให้กับเราลงตรงนี้เราต้องเสีย5ตั๋วครับเพื่อเข้าแข่งขันถ้าเราติดอันดับนะเนี่ยเราสามารถดูได้นะครับถ้าเราติดอันดับเราจะได้เหรียญอะไร 1 ถึง 3 นะครับ ก็จะได้เหรียญก็จะได้ Premium Point นะครับ เพื่อไปเข้าสู่ Leaderboard ในตารางนะ เพื่อแข่งขันเอาเหรียญ USDC นะครับ เห็นไหมก็จะได้175 60 ครับ แต่อันดับ 4 5 6 เนี่ยไม่ได้ได้แต่ทองนะครับ ประมาณนั้น โอเค ผมจะเข้าไปแข่งให้เพื่อนอู้นี่เสียเยอะนะ ตั้ง 5 ตั๋วเลยนะทุกคน
Tonight's race will be one for the history books.
อันนี้ก็จะเป็นสนามแข่งขันนะครับ เราก็จะเอารถเราเนี่ยลงไป ไอ้โจ๊กเกอร์ ลุย จังหวะโค้งนี่เราต้อง drift นะครับ โดยกดซ้าย2ครั้งครับผม อุ้ย เลย <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยสูสีสูสีจัด แล้วก็เราก็จะชนนะครับ เพื่อเอา buff ครับผม อุ้ย เราต้อง drift ครับ แล้วก็ speed แล้วก็ control เนี่ยจะเป็นแบบว่าปล่อยอาวุธนะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อันนี้โยนค้อน อันนี้ก็จะเป็นน้ำดื่ม speed นะครับนี่ไง แล้วก็ เราเนี่ยสามารถอุ้ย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 ใครใช้ใครใช้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วเราสามารถกด alternate ได้นะครับ เพื่อปล่อย ulti นะครับ นี่ไง ตุ้มเรียบร้อยระวางระเบิดครับผม คือตัวละครแต่ละตัวนะครับ ที่เราเอาลงเนี่ย มันจะมี ulti เฉพาะตัวอยู่นะทุกคน บางตัวเนี่ย ulti แบบโหดมากเลยนะครับ สร้างประตูมิติ multiverse ก็ได้นะทุกคน ulti เรามาอีกแล้วครับผม กด shift ครับ speed เราต้อง drift drift ยาวๆ speed ครับผม เอาล่ะ ตอนนี้เราขึ้นอันดับหนึ่งนะครับ อ่ะเรากด control ครับ ไป speed speed โอ้ยระดับโค้งระดับโค้ง มาสวยครับ ตอนนี้รู้สึกเราจะนำแบบยาวเลยนะครับทุกคน ไป เรียบร้อย เอาละครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ เวลาเราทำ quest หรือว่าเราทำอะไรเสร็จนะครับ อย่าลืมมารับ achievement ตรงนี้ด้วย เราจะได้เป็นตั๋วเงินนะครับ นี่ตั๋วทองนะ ซึ่งทองเนี่ยถามว่าเอาไปใช้อะไรนะครับ เราจะเอาไปซื้อของในร้านค้านะทุกคน ของในร้านค้าเนี่ยจำเป็นมากๆเลยครับ silver นะครับ เราก็สามารถซื้อตรงนี้ได้นะทุกคน อุ้ย ตัวนี้ระดับม่วงว่ะ 1,000 เองอะ ขอซื้อได้ปะ อยากเอามาใช้นะครับ เอาล่ะครับ พอเราซื้อสมมุติว่าเนี่ยผมซื้อกอบลินมาเมื่อกี้ใช่ปะกอบลินเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะทุกคน นี่เห็นไหม เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับ พอเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราสามารถดู skill review ได้นะครับ ว่าเจ้าตัวกอบลินมันทำอะไรได้วะ เฮ้ย มันทำอะไรเนี่ยเฮ้ย <laughs> มันมีลูกน้องว่ะ เอ้ยเอาว่ะกอบลินกวนตีนน่ะ มันมีลูกน้องแบบมายิงช่วยด้วย เอ้ย ผมชอบ ulti ของกอบลินมากว่าเอาล่ะผมจะใช้กอบลินดีกว่าไปแข่งนะครับคือ skill ของแต่ละตัวนะครับถ้าเราหาได้เราก็มาเช็ค skill play ได้นะสำหรับตัวนี้นะครับ เห็นไหมข้ามประตูมิติ multiverse นะครับตัวนี้โคตรเอาสำหรับ premium point เนี่ยมันจะมาเข้าตรงไหนใช่ไหมสมมติว่าเราแข่งแล้วเราได้แต้มนะครับตรงนี้นะผมเพิ่งแข่ง1ครั้งเห็นไหม1ครั้งผมได้ premium point 12นะครับเขาก็จะเอาจำนวนตรงนี้นะครับไปคำนวณบอร์ดให้กับเราผมแค่แข่งครั้งเดียวนะตอนนี้ผมติดบอร์ดไปแล้วนะครับได้ 0.1 USDC เห็นไหมง่ายจัดอ่ะเราก็มาแข่งตรงนี้นะครับแล้วขึ้นอยู่กับ แต้มตรงนี้ครับใครอยากได้เยอะก็คือได้แต้มตรงนี้นะเอาไปแข่งตาม pool ในแต่ละ season นะครับ season ก็คือ6วันอ่ะ1อาทิตย์อ่ะก็คือมาล่าเหรียญตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมเหรียญโทเค็น RSS ด้วยเหมือนกันครับผมโอเคฝากไว้แค่นี้ครับเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่น่าสนใจมากพอสมควรนะครับและเป็นเกมที่คิดว่าน่าจะอยู่ได้ยาวมากเพราะมีการจัด season ต่อ1อาทิตย์มีการจัด season ให้ทุกคนแข่งขันกันนะครับแล้วก็ แพ็คราคาแพ็คเนี่ยไม่แพงด้วยนะครับและใครนะที่อยากจะซื้อ NFT นะครับ NFT เนี่ยก็จะได้สิทธิประโยชน์เยอะแยะมากมายครับตรงนี้นะให้เรากดอัปเกรดมันจะพุ่งไปเว็บไซต์OpenSea นะครับเป็นเว็บไซต์ที่สามารถซื้อตัว NFT เข้ากระเป๋า Wallet โดยเชื่อมต่อกับ Bitget Wallet ก็ได้นะครับตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมแต่ราคามันค่อนข้างแพงเอาเรื่องอยู่นะเห็นไหมรีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับเกมนี้ก็ผมจะเล่นฟรีนะผมบอกไว้ก่อนผมจะเล่นฟรีแล้วก็น่าจะเล่นไประยะยาวนะครับเกมนี้น่าสนใจถ้าจะเติมผมเติมเฉพาะในแพ็คของเกมครับที่จะเอามาอัพรถ อัพอุปกรณ์ต่างๆฝากไว้แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะ